ขอต้อนรับทุกท่านสู่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายา นี่เป็นสถานที่ที่ดิฉันได้ช่วยเหลือให้คนสามารถผ่อนคลายความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน โดยการพาตัวใจกลับบ้าน ซึ่งเป็นวิธีการทำสมาธิที่ดิฉันได้สร้างขึ้นมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว นวัตกรรมทางจิตวิญญาณที่ล่าสุดของดิฉันคือ การนำภูมิปัญญาเรื่องนิพพานที่ลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า มาประสานกับภูมิปัญญาของญาติทวดไทย ผลคือ นวดสมาธิ การนวดไทยแผนโบราณนี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่ญาติทวดไทยได้ทิ้งไว้ให้ลูกหลาน ซึ่งดิฉันเพิ่งมาตระหนักชัดว่าได้ซ่อนเร้นเรื่องสมาธิไว้อย่างลึกซึ้งและชาญฉลาด แนะนำการนวดสมาธิ นวดสมาธิได้รับการออกแบบให้กับทุกท่าน ตั้งแต่ท่านที่ไม่เคยฝึกสมาธิเลย สงสัยว่านวดสมาธิคืออะไร อยากเรียนรู้มากขึ้น ไปจนถึงท่านที่มีความชำนาญในการนั่งสมาธิมาแล้ว ตั้งแต่ก้าวแรกท่านจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากเจ้าหน้าที่ของสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน เปรียบเหมือนย่างเข้าไปในโลกใหม่ มีสภาพแวดล้อมที่สงบช่วยให้ผ่อนคลายได้ทันทีก่อนจะรับบริการนวดสมาธิ เจ้าหน้าที่จะพาท่านเข้าสู่ห้องรับรอง ดื่มชาสมุนไพร แล้วเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการพาตัวใจกลับบ้าน เพื่อให้สมองของท่านผ่อนคลาย โดยการทำกิจกรรมที่ท่านชอบ เพื่อช่วยให้ท่านกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะหรือที่นี่เดี๋ยวนี้ และแล้วหมอนวดสมาธิของเราก็จะแนะนำวิธีการให้ท่านทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกจากการสัมผัสเหล่านี้คือฐานของสติหรือบ้านของใจ นำพาให้ท่านเข้าสู่สภาวะที่เงียบ นิ่ง สงบ อย่างลึกซึ้งและดื่มด่ำ หลังจากนวดสมาธิเสร็จ ท่านจะนอนสมาธิต่ออีกสิบนาที เพื่อเปิดโอกาสให้ท่านได้สัมผัสและดื่มด่ำกับสภาวะที่สวยงามของความเงียบสงบภายในใจได้มากขึ้น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะพาท่านกลับสู่ห้องรับรองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดื่มน้ำสมุนไพร และรำลึกถึงประสบการณ์ที่สวยงามของการนวดสมาธิที่เพิ่งเสร็จสิ้นไป ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านสู่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านศาลายา เพื่อท่านจะได้ค้นพบสภาวะที่เงียบ สงบ สุขที่อยู่ภายในจิตใจของทุกท่านแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านสู่พื้นที่ของการนวดสมาธิ การนวดสมาธิคือเทคนิคหนึ่งของการทำสมาธิที่ไม่ได้เป็นไปตามประเพณี หมายความว่า ขณะนี้ท่านกำลังทำสมาธิอยู่ ในขณะที่หมอนวดสมาธิกำลังนวดให้ท่าน โดยการทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เมื่อหมอนวดของเราแตะ จับ กด บีบ ทุบ นวด คลึง ท่านตรงไหน ก็ขอให้ท่านทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไปกับการสัมผัสและการเคลื่อนไหวที่ช้าๆของหมอนวด ซึ่งหมอนวดจะทำด้วยอาการที่นุ่มนวล เนิบนาบ และหนักแน่น ขอให้ท่านหายใจลึกๆเป็นครั้งคราว และขอให้ท่านทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไปกับการสัมผัสที่เชื่องช้า และเนิบนาบของหมอนวดเท่านั้น ท่านก็จะพบความสงบทางใจ ความคิดที่วุ่นวายต่างๆ ก็จะค่อยๆซาลง ช้าลง และอาจจะหายไปในที่สุด เหลือแต่ความสงบนิ่งทางใจเท่านั้น เท่ากับว่าท่านได้บรรลุเป้าหมายของการนวดสมาธิแล้ว หายใจลึกๆเป็นครั้งคราวหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านได้รับความสงบสุขทางใจจากการนวดสมาธิในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการบรรลุเป้าหมายของการนวดสมาธิแล้ว ขอขอบพระคุณที่ท่านมาอุดหนุนการนวดสมาธิในวันนี้